สวัสดีค่ะ ทุกท่านอยู่กับเล็ก Channel พากินพาเที่ยว by ไกด์เล็กค่ะ วันนี้เรามาอยู่ที่บขสนะคะในภาษาเกาหลีเขาเรียกว่า 고속터미널 นะคะเป็นครั้งแรกของชีวิตตัวเองจริง ตัวเองทำหน้าที่ไกด์โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะนั่งลิมูซีนไปที่ airport เลยเนาะพอถึง airport เจอลูกทัวร์ก็จะพาลูกทัวร์นั่งนะคะรถบัสของรถทัวร์เที่ยวทั่วประเทศเลยนะฮะตอนส่งลูกทัวร์ก็ไปส่งที่สนามบิน พอส่งลูกทัวร์ขึ้นเครื่องเสร็จตัวเองก็นั่งลิมูซีนเออลิมูซีนกลับบ้านนะไม่เคยได้ใช้ชีวิตแบบมานั่งบขสแล้วก็ไปต่างจังหวัดแบบนี้เลยค่ะ เวลาไปต่างจังหวัดไปเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะคุณสามีก็จะขับรถไปด้วยกัน บอกได้เลยค่ะ ตื่นเต้นเหมือนบ้านนอกเข้ากรุง จัดบขสถ้าเปรียบเทียบบ้านเราก็เหมือนกับหมอชิตนะคะ แต่ทีนี้เนื่องจากว่าสถานที่ตรงนี้มันติดกันกับห้างซินเซเกเลยล่ะค่ะ ความรู้สึกว่าเหมือนเดินอยู่ในห้างนะคะ ไม่ได้เดินอยู่ที่บขสมีมาดขายของมีเก้าอี้นั่งนะคะ จัดที่นั่งก็โอ้โหหรูหราเหมือน airport เลยบ้านนอกเข้ากรุงจริงเลยเรา สวยด้วยคือมันดูดี บรรยากาศโดยรอบสวยมากนะคะ จัดโชว์แบบนั่งเป็นรวมศิลปะสวยนะจัดได้สวยจัดได้สวยค่ะนี่ก็บขสนะคะถ้าเปรียบเทียบบ้านเราก็คือหมอชิตนั่นเองค่ะรถไปได้เหนือใต้ออกตก มาเจอร้านขายกิมบอด้วยนะแต่ว่าเราก็เหมือนกันกับของเราเราเคยซื้อแล้วแต่ว่าดูเหมือนเราใช้ไม่ค่อยถนัดค่ะ ขายหูฟังขาย power bank มีร้านขายลอตเตอรี่ด้วยนะที่เขาเรียกว่าลอตโต้ สิ่งอำนวยความสะดวกครบค่ะในร้าน เอ่อเขาเรียกว่า ขนมปังที่มีชื่อเสียงนะคะ ทุกที่นั่งมีการจัดระยะห่างนะคะ เจ้าหน้าที่ติดป้ายไว้เลย นี่ค่ะ มีป้าย ติดนั่งระยะห่าง เพื่อความปลอดภัยนะคะ แล้วแล้วเราก็มาเห็น หากันอยู่เกือบครึ่งชั่วโมง กว่าจะหากันเจอเนาะแล้วก็มาซื้อตั๋วมันกว้างมาก มันจะมีตั้งสี่ตึก
ค่ะผู้นี้จบเลยจะเอาข่อย ถามเขาเบิ่งว่ารถมีจักไอ้พี่
อืม อืมบ่
ไปโซซันจากนี้ไปโซซันมีทุกจักนาทีถามไผทาง
เออบ่ต้องถาม มีเยอะแยะ สิบอีบอนเนี่ย มาถึงแล้วประตูสิบสอง เดี๋ยวเราก็มาถึงนั่งรถไปซอซานนะคะ เนี่ยราคาตั๋ว แปดพันหกร้อยวอน ค่ะและแล้วเราก็ไปเที่ยวเข้ามาแล้วนะคะ นั่งมาจอดที่เทอร์มินอลนี่ สถานีขนส่งนะเนี่ยนะคะ พอเข้ามาด้านในเหมือนห้างเลยนะคะเราก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดมาเรียบร้อยแล้ว นะคะโอเคนะคะนี่ก็เป็นเขาเรียกว่าแนะเอ่อเขาเรียกว่าแนะนำนะคะก็คือเป็น สถานีขนส่งแล้วเปรียบเทียบบ้านเราเขาเรียกว่าหมอชิตนะคะ โอเคนะคะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนะคะสวัสดีค่ะ